เชนไปซื้อชุดกระดูกใส่ดีกว่ามาเชนมา
เฮ้ยน็อตอยู่ไหนล่ะ
เนี่ยยืนอยู่นะ
ไม่เอาเป็นกาลากูแค่กูรอไม่เอา กระดูกไม่เปรี้ยว กูกำลังปั่นประสาทคนอยู่
เฮ้ยใช่ตัวนี้บอกวะตัวไหนกันแน่นะ
ไหน
เฮ้ยตัวไหนนะ อ๋อถูกแล้วครับเที่ยมองสองตัว
ปั่นประสาท
อยู่ไหนวะโฟมอยู่ไหนวะ
กูบอกว่าเลือดเร็ว7,000
เฮ้ยเสื้อไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ไม่รู้ผมเก็บมาตกปุ๊บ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 เก็บหมดเลย
เฮ้ยมันไม่ใช่กางเกงผมนะ
เหรอ
เออ
เกงใคร
เลทมันต้องเลท16ไม่ใช่เหรอ
เออ
เด็กไงวะ
เกงใครไม่รู้อีกคนนึงอะ
เออบ้าเปล่าไอ้เหี้ยได้
อีกอันนึง
มา
แต่อีกอันเก็บไม่ทัน ของน็อตอะหายไปอันนึงเก็บไม่ทัน
นี่ของน็อตอยู่นี่อันนึงอันเก่าอยู่นี่
อ๋อ
อันนี้มันได้อันใหม่มา
ก็ได้อันใหม่มาเลทดีหน่อย
เอ้ยถูกแล้วนี่นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่หลอนเองหลอนเอง อ่ะดูต่อ
นี่แม่ง
รถเลือกเนาะ
ไข่มั่วแน่วะเฮีย
ยังนิ้วเก็บอันไหนเนี่ยแม่
ทิศ
มือพาด
ใครมั่ว
เอ้า2 1
น็อต
มารวม
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อย่าให้นับอย่าให้นับ
ปลาตัดเข้าตีตัดเข้า
เข้าเลยตัดเข้า
เจติดยังไม่มีพาเจ
เดี๋ยวค่อยเข้าไหนฟ้าเฮ้ยเปลืองมันเปลืองเผา
การเล่น
เปลืองพาวจริง
มารวมมารวมโมมารวม
เฮ้ยแต่
เวลากูจะเข้ามึงก็ห้ามกู
เกินหัวส้ม
ไม่เรียกกู
ไม่ใช่แต่เกินหัวส้มนอกมาในนี่นะเว้ยของตก
ฉันก็เข้ามาดิ
เอ้ยก่อนเสื้อดาบบวก17
มึงก็เป็น
มึงก็เข้ามาดิโถเขาบอกให้เข้ามาแล้วเมื่อกี้อ่ะไม่ได้ยินเหรอ
เข้ามาเดี๋ยวเล่นๆกันแต่เพราะว่า
เข้ามา เลย
เพราะว่าข้างนอกมันเสี่ยงข้างนอกมันเสี่ยงของตกนะเว้ย
ไอ้ของตายไม่เกิดนะ
ฮัลโหล เข้ามารอข้างในเลยครับจะได้การของตกของอะไรด้วย
การของตกเสี่ยว
เข้า
เนี่ยของน็อตแม่งตกที2-3 ชิ้นเลยเนี่ยผมงงเลย
หมาเปิดนะ
หมา
อยู่ยังงงอยู่ยังงงอยู่
งงดิผมก็ยังงงเลย
โดนเจมเด้งเปล่า
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
ไม่มีพระที่กู ที่กูไม่มีพระ
จีหมันไส้น็อตเปล่า
ที่ไหนไม่มี
อะไรเยอะช่วงเนี้ย
ที่ไหนไม่มีพระ เฮ้ยมีตี้หนึ่งไม่มีพระ
กล้วยหอมตีปืน
อะไรวะโหล็อก
เข้ามาเข้ามา
อะไรของล็อกเนี่ย ล็อกนี่ตกลงมันเด็กหรือมันอะไรอยู่อะ ทีเดียวล่วงเลยล็อกอะ เอาเหรอ
User entered your channel.
ที่ล็อกนี่กิวเดียวกันเหรอ
ครับตัวผมครับ
เจ
User disconnected from your
ตัวเด็กมันลงมันรู้นี่
ล็อกนี่กิวเดียวกันเหรอ
ไม่มันยังเข้ากิวไม่ได้เลย
เวลมันจะเด็กก็เปล่ามันโดนผมดูทีเดียวตายเลย
โอนมาดิโอนกลับมา
ใส่หลายๆตีไง
เจถามมันยังเวลอะไรอ่ะ
220 กว่าเอง
จุดอยู่เนี่ย มีน่าจะมีมั้งหนุ่มบ้านอะไรอ่ะ
ไอ้หนุ่มบ้านไร่เป็นท้าไม่ใช่เหรอ
ไปไหนแล้ว
ไปนี่โฟ
บอกให้มันไปยืนข้างหางเลย
ไอเชนไอ้เหี้ยโชว์ถึก
เดี๋ยวเอาพาของมัน
ดาบเจไหนไหนยืนรวมหน่อย
ที่ปืนใช้อัพพอนะ
เฮ้ยโอ้ยเนี่ย
แม็กโดนตอนเยอะ
พัดตัวหนึ่ง
ตอนแหกแดง
แจ้งมาแจ้งมา
เฮ้ย
นุ้ยนุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยฟังนะฟังนะออกชแนลเนี่ยเปิดแค่เจกับกรพอสองคนพอนะที่เหลือไม่ต้องเปิด
ปืนอยู่ไหนวะ
แล้ว
มา
User joined your channel.
ตามมาแล้ว
อยู่ไหน
ที่แต่มันหลงเหลงกันวะเนี่ย คนน้อยเลย
ปืนอยู่ข้างในแล้ว
ตอนโดนหลอกให้ชุบไปอ่ะ
เตะผมออกตี้เตะผมออกตี้หน่อย
และแอนไปชุบใครมา
เขานอนเฉยๆเขาไม่ได้ตาย
ก็ได้นะมันจะทำอะไรมันจะไปเชี่ยอะไรไม่รู้คือก็ต้องเตะก็ได้มั้ง
อดอพิเตอร์อ่ะ
ลำบากเขา
2 1
ปิดไมค์ครับอย่าเปิดไมค์ครับ
2 1
ดินปินเฮียถึงชิบหาย
2 1
แอนเฟนหน่อยแอนขอเฟนหน่อย
ผู้หญิงปิ้นช็อตอย่างเดียวไม่ให้เดิน
เดี๋ยวเจจัดการตีดาบอีกตีนึงก่อน
ไปราชันราชันราชัน
เอาทำไมมันถึกจังวะ
หูล่วง
2 1
ชุบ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 โคตรอึดเลย
โดนหยุดว่ะ
โกงไปไหนวะ
เอาเดี๋ยวนี่นับเลยตายละ
เฮ้ยทำไมพวกมึงไม่รวมมารวมกันอยู่ข้างล่างบันไดวะพวกมึงยืนไป
กูมันนับกันเจนับกันเจเนี่ยมึงไม่นับไอ้
ไม่
กูนับอยู่โอ้หนีล่า
กูมันนับกันตี้เจเนี่ย
ดีเลยหน่อยแอนดีเลยหน่อย
กล้วยนะสกิดติ๋มสกิดหมอ
เอานับเลย
วิ่งมาตามหัวพี่มา
อ้าวไอ้เหี้ย
แอน
ไม่ต้องเฮ้ยยังไม่ต้องใช้เผาหรอกไม่ต้องใช้เผา
รวมเนี่ยแหละ
เตะแล้วออกเตะแล้วออกตี
แดงไปแล้วอ่ะน็อต
นี่แหละรวมเนี่ยแหละของเรา
กล้วยกล้วยมาตีหัวตีมัน
เฮ้ยเรียกพวกข้างบนลงมาข้างล่างดิเจ
แค่เผาธรรมดายังมันอยู่นาน
ตอนนี้เผาธรรมดาตายเราไม่มาตรฐานอยู่แล้วอ่ะ
ลงมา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 ตั้งหลักลงมามองคนก่อนว่าเยอะไหมลงมาลงมา
ไอ้เม้งมึงโยนเท้ายาก
โยนแล้ว
เม้งมีพามึงโยนพาวธรรมดายาก
ธรรมดา
มึงโยนแล้วใช่ป่ะ
โยนแล้ว กูใครไม่รู้
เดวกูดิเดวกูดิแม่งเดวกูดิ
ไม่มีบอลธรรมดาใครโดนไม่รู้
กูมีเอาที่กูนี่
2 1
2 1
โก้หยุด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 
2
โก้มานี่โก้มานี่โก้มานี่โก้โก้มานี่โก้
สวยครับ
โก้โก้
ดาบขึ้นมาเลยดาบ
ใครไม่เอาพายุบอกนะ
2
มีกล่องเดียวอ่ะ
โอเคพอ
เอาไปพี่มา
2 1
เอาไปเล่นต้นชั่วโมงมาโยนพาไปแล้ว
เลยเอา
2 1 โอ้ยทั่วไปเลยช่าง
2 1โอ้ยหน่อยเว้ย
เอาฟังไอ้เม้งแล้วกันอ่ะ
2 1
แดงหน่อยแดงหน่อย
เดลฟิน
2
หนีควาย
กล้วยกล้วยกล้วยตั้งปิดชื่อด้วย
เอาน่ะอีกคนนึง
2
เดี๋ยวคอมโบไม่ได้
ไปไหนสัตว์เอาไงเอาไง
2
เอาปิดชื่อออกเลย
เกี่ยวตัวไม่พอหมดวะ
ติ๋มเอา2 1
ตัวเสียมันนี่แหละ
ขวาขวา
กลุ่มกลางกลุ่มกลางกลุ่มกลาง
เฮ้ยยิงเซอร์ฟินหน่อยดิ
เอา2 1
เอาวันนี้ไป
เฮ้ยเอา
ไปไหนสัตว์
มันเจ็บไอ้สัตว์เอาวันนี้
กัปตันกัปตัน2 1มึงจะกระโดดทำไม2 1นั่นแหละไม่ตายวะเอา
แอนนี่แอนนี่เลย
2 1
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเลยซ้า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 ย
ขอรับเลย
กลางตัวนะครับ
รวมหน่อยโฟมรวมหน่อย
กลางเจข้างหลังเนี่ยผมจับอยู่อะ
แอนแอนแอน
ที่ปืนบอก
รวมล่างรวมล่างรวมล่าง
รวมหน่อยรวมหน่อยเด้รวมหน่อยเด้
เอา
อยู่ไหนเล่า
1
เอา2เอาตายเอา
น็อตตีไว้หน่อยน็อตน็อตอยู่ปะ
อยู่
นี่ปืนรองข้างล่างเลยนะ
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
ฟ้า
เออเดี๋ยวไอ้เม็กเดี๋ยวไปคู่กับมึงเดี๋ยวไปคู่กับมึง
ว่า
โก้ไปไหนโก้ฝั่งนี้เนี่ย
ฝั่งไหนฝั่งไหน
มึงไปไหนเดี๋ยวไปนั่นอ่ะ
โอเคโอเค
เห็นแล้วเห็นแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้วแอนแหลกมาก
แอนไหวเปล่า
มามาโฟมมาโฟมมา
2 1
กลับมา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 
เอาดาวข้างบนเยอะ
ซ้ายขวา
เยอะแล้วมา
เอาขึ้นเลย
เปิดขึ้นครับเปิดขึ้นเปิดขึ้น
ขึ้นบนเลยขึ้นบนขึ้นบน
ไปไป
เอา
ซ้ายหันหน้าเข้าหันหน้าออก
เปิดขึ้นมาเปิดขึ้นมา
และ
2 1 โอ้เสียยังตายอ่ะตายปะวะ
เผาธรรมดาก็พอ
ชุบอะไรชุบ
เอา2 1ไม่รอดแล้วทีเนี้ย
ลงมาลงมาลงมา
จานซ้ายขวานะ
พาชุบด้วยครับเนี่ยคนที่ตายอ่ะ
โอ้แล้วแค่มือก็ร้องได้ของมันอ่ะ
US มานะครับ US มา
รวมที่ผมรวมเลยครับ
ตีเจตีเจเดินมาตรงเจหน่อยครับกดตัว M ดูหัวตี้
เฮ้ยเม้งเม้งเม้ง
เช็คชื่อหน่อยครับเช็คชื่อหน่อย
เม้งเดี๋ยวกูมาแป๊บนะ
เอาก่อนมาซ้ายก่อนมาขวาก่อนมาขวาก่อน
เฮ้ยแสงโสมข้ามหน่อยดิวะขอบคุณครับ
เอาดาบมาดาบมา
USA ทะลึ่งไอ้สัส
เอาตายหมดแล้วนี่หว่า
น็อตเทนที่ตัดอ่ะ ที่ตัดเราแอนยังไม่วิ่งไปไหนนะแอนเขาแหลกแอนเขาไม่ไหว แอนเขายืนเฉยๆเลยนะ
2 1
โอ้
ตายแล้วครับ
เข้ามาเยอะแล้วเข้ามาเยอะแล้ว
น็อต
เข้ามาแล้ว
ฝั่งซ้ายนะ
2 1
เปิดคอมเลย
ครับมานับต่อเลย
2 1ครับทำที่
โอเคครับล่วงแล้ว
2 1
ตายตัวนึงสะกิดหมอ
ก็ดักอยู่นี่ไง
ล่วงครับ ปูตรงกลาง
2 1
ครับ
บูม
ครับ
กับตันกับตันข้างบนดันมาดันมา2 1
แอนยืนอยู่ตรงนี้แอนแหลกป่ะ
หมดแล้ว
รอ
อินสเปเรชั่นกลางบันไดเร็ว
อินสปิเรชั่น
ดินแล้วดินแล้วดินแล้วตายแล้วตายแล้ว
แอนยืนอยู่ตรงนี้แหละแอนไม่ต้องไปไหนเลย
เอา VIP 2 1
ตีไม่เข้ามันบัฟอยู่
มันได้บัฟกัน
บัฟหลบสปินอ่ะ
อ๋อโอเค
เอาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตายเลย
แล้ว
หน้าวาร์ปหน้าวาร์ป
เดินถอยลงมารวมบัฟครับ
ว่าใช้เผาธรรมดาก็ดีเหมือนกันได้เยี่ยนานดี
เตะตัดลงมาข้างล่าง
เข้ามาแล้วครับผม
สำคัญไม่ใช่เผาแม็ก
กลับมาแล้วครับ
แสน2 2 1นั่นแหละไม่ตายครับ2 1
ตายแล้วพี่ตายแล้วแล้วห้องแล้วห้องหยุด
หยุดอ๋องอ๋องหยุดอ๋องหยุดอ๋องไว้อ๋อง
มึงจะเดินไปไหนโอ้ยข้างบนเยอะแล้วข้างบนเยอะแล้ว
เฮ้ยใคร
รอ
จับเลยวะ
ขวาหลุดครับขวาหลุดจับไว้เอานับ
ไปฆ่าเอ้าแล้วแต่พวกนายอ่ะ
ดาบขึ้นมาครับดาบ2 1
เอามาแล้วเลย
ขวาเยอะขวาเยอะ
อ้าวขวาขวา2 1
ขวาพี่บนขวาเอาล่วงเลยกู
เอาล่วงเลย
ล่วงเลยกู
โดนอะไรวะไอ้เหี้ยไอ้นี่ตีมาไหนดูเว้ย
บนล่วง
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้น
2 1
มาเด้มาเด้พี่เมฆ
แอนชุบพ่อแอน
ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ยพ่องใจในตีแม่งยิง4,200ไอ้เหี้ย
เอาเจ๊ชุบ
ขึ้นมาขวาขวา
User in your channel timed out.
2 1เจอ
เฮียเนี่ยโอ้โห หรือแม่เนี่ย
เออโอ้โห
เนี่ยนัดทีมมีอ่ะมึงเห็นตัวที่กูยืนตัดป่ะ
แม่งยิงผม4,200
เม้งเม้งเม้ง
User entered your channel.
ชูผมเลยครับ
กว่ายิงทีเดียวล่วง
อยู่ตรงไหนนะ
เด็กเข้แม่งยิง4,200ดิ้นเลยไอ้สัตว์
ยิงทีเดียวดิ้นอ่ะงงอ่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายเฮ้ยกับตันอยู่ฝั่งซ้ายตัว
แล้วไม่นงไม่นับกันเลยไงเนี่ยตีปืนมาเนี่ยลงบันไดล่างมาแล้วเนี่ย
2 1
ย้อนไปอยู่เปียกอ่ะ
อยู่อ่ะ
อุ้ยเปิดรถเลยกูแล้วโดนสงสัยจะโดนโฟมาโฟมา
โอเค
ซ้าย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 
เอ้า
2
ดีเลยดีเลย
รถเลือดใครรถเลือด
แอนดีเลยดีเลย
ไม่มีดีเลยเว้ย
เออไม่มีดีเลยเอาไป
เออเชมตัดแม่งตัวนั้นแหละตัดนอนอ่ะ
2 1
เราพร้อมยัง
เอาลงเป็นก้อนแล้วให้ค่าอยู่เลยไหมมันง่ายกว่าไหม
เอ้า
เมื่อกี้เราปั่นไส้
เจียดีเลยไม่มี
ไม่ต้องเอาแล้วพวกมึงอ่ะหนึ่งพี่2 1
อะไรเท่ไอ้สัตว์เอาแม็กไอ้เหี้ยเต็มโม
2 1
วันเด้
ไปไหน
ตัวนึงครับตรงกลางอ่ะสเตย์อ่ะ
บูม
เอ้า
บูม 1 2 1
ไม่ยืนทำไมยืนทำไม
เทกับสเตย์
เอ้า
สเตล
เทตายเหลือแต่
สเตย์ไอ้สัตว์
ไอ้บัฟหมดแอนไม่ต้องขึ้นมามากดิแอนหลุด
แอนไม่ต้องขึ้นมาเอาเดี๋ยววิ่งลงไปหา
ลงบัฟลงบัฟเม้ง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 
ดาบลงมา
ไม่โยน
แอนดีเลยหน่อยแอนดีเลยหน่อย
ได้โยนเผาอ่ะเม้งเมื่อกี้อ่ะ
ตี้
เปล่า
ตี้ตัด
โยนกล่องเองเว้ยไม่มีพาวธรรมดา
ว่าไง
ตัดฟังผมหน่อยนะครับ
กูโยนให้กูโยนให้
ตีตัดคือตีตัดอะไรหมดวิ่งมาหาแอนตรงนี้นะเพราะแอนเขาคอมวันนี้กราฟจอเขาเสีย
เอาจอล่างมาใส่
เดียวอย่าให้แอน
ตี้ดาบอยู่ไหนอะเจอยู่ไหนอะอยู่ข้างในกันหมดเลยใช่ปะ
อยู่ข้างในเขาอยู่ข้างในเข้ามาเลย
แล้ววันนี้ดาบไปบ้านไหนตามไปให้หมดนะเว้ย
แม่งลินปิ้นแม่งยิงผมล่วงเลยสกิลเดียว
ไอ้
มันจะมี
นูตี
มันจะมีตัว
ยิง4,200อ่ะ
ตีตัด
แม่งยิง4,200อ่ะ
ในกลุ่มนะครับ ดูข้างนอกปืน
ใครโยนทำแม็กทำ
ข้างหลัง
ดาบเจขึ้นมาดาบเจขึ้นมา
เร็วเดี๋ยวพาหมดขึ้นเลย
ฟังเม้งนับ
เอา2 1
หายหมดแล้ว
เฮียตายแล้ว
อ่อนหาย
2 1
มันโดนอะไรตายวะ
โดนวิ่งมาแล้ว
โดน damage ผมอ่ะมันยิงไป9,000เมื่อกี้
เฮ้ยโหโหดว่ะ
ใส่ไว้แอบไว้เกมรู้แม่งแบน
Joined your channel.
อยู่เราโหดจัดเดี๋ยวโดนแจ้งแบน
แต่ถังซ้ำจังเขาแปลกๆนะรู้สึกว่าเขาจะได้
120เอ้า
ตายแล้วอ่ะ
ชูมันขึ้นมา
ได้
ชูมันขึ้นมาชูมันขึ้นมา
ตายแล้วอ่ะ
พาณิชย์มาตีผมเลยพาณิชย์อยู่ปะพาณิชย์นี่จอพี่เปียกอ่ะ งง
ตีตัดยังว่าอีกคนนึงนะ
หาหมดแล้ว
ดูใส่วุฒิด้วยดูใส่วุฒิด้วยว่าใส่อะไร
ไอ้เม้งมึงโยนเผาทับทำไม
พามันหมดแล้วเมื่อกี้
กูเพิ่งโยนไปเนี่ยเผาแม็ก
ไม่รู้
เผาธรรมดา หมดเหล้าเผา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรา
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวหอวอก่อน
มันมาน้อยดิโถตีเดียวพอแล้ว
มึงขึ้นมาข้ามหน่อยเหอะไอ้เหี้ย
เอ้า
อยากตีเจมา
ยืนทำคุยเลยสัสสอง
ครับ
สอง
ตัดหมด ตัดหมด
แอนเฟน
ตายหมดเรียบ
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาสองตัวสองตัวสอง
สองอะไรอ่ะสองมันตายแล้ว
สอง
โอ้โหมึงนี่แม่งโหดชิบหายเลยเฮียยังไม่ทันนับ
ก็ใจเย็น
แต่ดาผมยิงไป9,000เมื่อกี้ได้ไหม
ไม่ได้โยนกล่องกูไหมหมดสองตัวกูเปล่า แล้วเงินมันใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยทางสำจังกับกูมีทีเด็ดด้วย
เขาก็อยากเปลี่ยนอาชีพนะ เปลี่ยน
ทีเด็ดแหละโฟม
เราไม่โคตรโหดเลยเฮีย
กูไม่รู้ว่ากูเห็นที่หัวพายุ2003อ่ะลงไปนอนเลยนินจา
ตันกับตันกับตัน VP Inspiration
ไม่ทำไมกูแหลกๆวะ
เอานับแล้ว
แหลกกันไหม หลักวิ่งลื่นเลย
ตัดเลือดมันก่อน
หยอดน้ำมันเยอะเลยโ
Inspiration
ตายเบิดแล้ว
แคตตี้ตัดแม่งก็ปล่อยเมาส์แล้วอ่ะ
ไม่ตาย
ตี้ตัดแม่งไม่
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ปั๊มเลยอ่ะไอ้กัปตัน
ซ้ายอยู่
สองหนึ่ง
ตายเบิดแล้วอ่ะ
แค่สองก็โอ้ย
นับแป๊กตลอด
ลงนับสองหรือนับหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย
สองก็ดิ้นแล้วอ่ะ
คือสองก็หมดกันแล้วหรือไง
ผมว่านะ
ว่า
ว่าจริงนะ
เบิร์นรับเบิร์น
เฮ้ยเฮ้ยบอกว่า
มายืนตรงบันไดหน่อยครับเบิร์น
เนี่ยมันลงตรงนี้เด็กที่ลนตี้อ่ะแก
เบิร์นยืนตรงบันไดหน่อย
เอาอะไรเอาอะไร มองเหรอเจอ
เจ๊ฝั่งนี้เจ๊
เฮ้ยมาเยอะแล้วมาเยอะแล้ว
เป็นบอกว่าดาวไปบ้าน
เฮ้ยหาเบิร์นไม่เจอเอ้าสอง
ของอะไร
เยอะแล้วเหรอเนี่ย
ไปยาวไป
สองหนึ่ง
ของอะไร
เจ๊
ตาย
ดูดิดูดิตันพี่สองใครตี เอามาตั้ง
ของอะไร
ก็5 skill
ขอทีเดียวพอ
นั่นแหละ
เข้าเลย
ตายป่ะตายแล้ว
ไหนอ่ะ
ข้างล่าง
นับใครวะไอ้เหี้ย
ก็เอ๊ะมีใครให้นับอีกวะ
ยัง2 1
กดไม่ได้
ของ
โอ้บัง
ทำไมพวกมึงไม่ปิดแสดง
ชื่อ2 1
ปิดแสดง
ตายตาย
เอาเลือดเน้นๆเลือดเน้น
ตายแล้วตายแล้ว
ตายมาตาย
ไม่ต้องยุ่งทั้งมันตายนานแล้ว
ไอ้เจ๊
บอกว่าไม่เจ๊บอกนี่ไม่ได้โยนพาว
ที่
ขวาอัตโนมัติอยู่แล้ว
คิวดาวไปบ้านอื่นมากแล้วนะ
เบิร์นอยู่ในทีเอสตัว
ตั้งแต่ดาวได้
อยู่เนี่ยมันเนี่ยเจเดินตาม
ก็ไม่ได้ ดีเลยนะรู้สึกอ่ะ
นี่ไงมันเดินมาหาเจแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วรับไม่ได้ไอ้เหี้ย
ดาวอยู่ข้างนอกประมาณ
เต้ยรับเลยเต้ย
มันไปบ้านอื่นแล้ว
คงบอกไปที่ถ้าดาวสามก็ไปเล่นแลนจริงเถอะ
ดาวเข้าไปข้างบนอ่ะ
ดาวเข้ามาแล้วเนี่ยเอาดาวขึ้นมาดาว2
เม้งเม้งปะ เม้งขยับ
แอนขอเฟ้นหน่อย
รอไปก่อนรอไปก่อนรอขยับก่อน2 1
เม้งไป
อ่านไม่สัตว์ทีเดียวจบ
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่ต้อง
วีพี
2 1
เมื่อกี้มันแค่บางชื่อเฮียทำปากดีสัตว์
บับไอ้เหี้ยมันรับบับอยู่ปะเนี่ย
มันบัฟไอ้นี่เว้ย
บับไว้มันบับไว้
ปาเลชั่นบอกว่านานจังกว่าจะลง
ก็เมื่อกี้มันนาน
ไอ้ที่นั่นบางชื่อ
มันบางชื่อกันอยู่
คิวเราไอ้ติ๊กเอาแบบตี้เราด้วย
ว้ายคิวดาวเดินไปไหนกันวะ
เอาโคงเนี่ยมีโคงก็โคงไป
ดูดาวไปไหนวะ
ตายบ้านอื่นแล้ว
ไปบ้านอื่นแล้ว
มันไป
มาดิป้าไปดิ
ไปดิเดี๋ยวค่อยกลับมา
ก็ได้เดี๋ยวค่อยไป
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปเอาให้ชัวร์ก่อน
ว้ายไปกันหมดเลยเฮ้ยอย่าเพิ่ง
เฮ้ยทำไมวันนี้วาย
ไปตอนนี้เลย
พาอยู่ข้างล่าง
ตอนนี้มันอยากกลับมาทันนะเว้ยไปสนุกสนุกอะ
ปกติเห็นวายพีเข้ามา วายพีไปไหนอ่ะ
ไม่ต้องกด save
ไอ้ว่า
เฮ้ยน้องไม่ไปนะเดี๋ยวของตก
เจ
กลัว
ยกไป MP ดีกว่า
อ้าวไปไหนรอพี่ก่อน
ไปหนุกๆแล้วค่อยกลับเอาเหรอ
ไอเชมึงอยู่ในบ้านมึงห้ามไปไหน
ตัดอยู่นี่นะที่ตัดอ่ะ
แต่แอร์ไม่ต้องมาหรอกแอร์ไม่ต้องมาหรอก
แอนไม่ต้องมาหรอกแอนยืนอยู่นี่แหละอยู่ในใจเขา
แอนยืนอยู่นี่แหละ
คนน้ำเน่า
ใครบอกแอนอยู่ในใจ
คนน้ำเน่าเลย
อย่านะมีแอนให้หม้ออยู่คนเดียวนะอย่าหม้อมาเดี๋ยวออกคิวเว้ย
ใช่15 ที
เขาไม่ออกหรอกกูน่ารัก
เดี๋ยวไม่กลับมา
เฮ้ยเนี่ยชุบมันขึ้นมาดิเนี่ยชุบมันขึ้นมาดิเนี่ย แอนชุบมันขึ้นมาดิ
วันนี้วายพีมายังอ่ะ
ไอ้เหี้ยนี่
เดี๋ยวเดินไปดูบ้านเอ็มบีให้แป๊บนึง
โอ้หมุน
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่งวิ่งมาก่อนกูอีกก็อดฟาเธอร์
พูดถึงเลือดด้วย
โอ้โห
ไอ้เชนไล่กูออกจากตี้นี่เชน ไล่กูออกตี้นี่เชน
15เฉย
เดี๋ยวช่วย